นี่ก็ไฟแดง3 2 1แล้วก็ ค่อยๆปล่อยเบรกออกก็ไม่ต้องไปเร่งนั่นแหละไหลตามแล้วก็ถ้าได้จังหวะเร่งแล้วค่อยเร่งนั่นแหละ นี่ก็เป็นการเข้าเมืองครั้งแรกของน้องไม้นะครับ ไม้บ้านอยู่ที่ไหนไหม
ภูเก็ตค่ะ
เรามาไกลเหมือนกันนะเนี่ย ใครเป็นคนหาข้อมูลให้เนี่ยเรื่องมาเรียน
หาเองค่ะ
เอ้าไม่ได้เป็นแฟนหาให้ใช่ไหมอ๋อไม่เอาเองหมดเลย
หาเอง
เจอที่ไหนก่อนเลยครั้งแรก
ในเฟซค่ะในเฟ
ช้าๆนะ ไม่จำเป็นไม่ต้องแซงเพราะว่าจังหวะอันตราย
ซ
เจอเฟซก่อน
ค่ะ
แล้วได้ดู YouTube ไหม
อ่าใช่เข้าเฟซแล้วก็ดู
โอเคนี่แหละครับวิธีติดตามก็ง่ายๆนะครับถ้าคนจะเรียนเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับมาโลดนะครับไม่เกิน
YouTube แล้วก็โทรมาเรียน
2-3 วันนะครับเรียนแป๊บเดียวก็ขับเป็นแล้วนะครับ เราก็จะไปสอบนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะได้แบบขี่แล้วนะมานะ
น่าจะ
<laughs> น่าจะนะระวังรถด้วยรถเขาเลี้ยวรถเขาอะไรระวังให้ดี เราไหลไปเรื่อยๆตามเข้าไประวังดูซ้ายดูขวาไว้มองกระจกบ่อยๆนะครับมือใหม่อันตรายนะครับอย่าดูแต่หน้ารถอย่างเดียว ดูเรื่อยๆแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆเขาไปได้เราก็ไปได้นะเว้นระยะไว้ ถ้าสนใจเรียนก็นะครับเบอร์ใน YouTube นะครับใกล้ๆก็ว่ากันไปนะครับโทรมาปรึกษาได้นะครับพื้นที่สารคามก็รับสอนทุกพื้นที่นะครับนิ่งๆนะไม้นิ่งๆอย่างเงี้ยอันตรายถ้าเรากะผิดนิดเดียวนี่บึ้มเลย แล้วก็ไม่ต้องเร่งมากเพราะว่าจังหวะดูจังหวะด้วยดูช่องไฟดูอะไรต่างๆถ้าเราไปเร่งมันจะมีแรงกดดันไม่รู้ตัว เนี่ยระวังด้วย พวกตามแยกเราไม่เห็นว่าเราไม่รู้ใจว่าเขาจะอะไรยังไง สำคัญที่เท้าเราเนี่ยสลับไปสลับมาเวลานั้นอย่ามั่วเวลาจะเบรกเวลาจะอะไร อาการเกร็งมีไหม
นิดนึง
โอเคผ่อนคลายตัวเองนะเรื่อยๆช้าๆชิวๆใจเย็นๆ อันนี้เข้าเมืองเลยนะครับใจกลางเมืองระวังรถที่เขาจอดอยู่เฉยๆ เขาหลบเราไม่ได้เราต้อง ประคองตัวเองให้ดี ไม่ต้องเร่งแล้ว ใจเย็นๆ เรื่อยๆตรงๆระวังช่องไฟให้ดีอย่าเร่งใส่ในขณะที่มันเป็นช่องแคบ อาจต้องมีชะลอหรือหยุดรถ ใจเย็นๆอันนี้เปิดไฟขวา ช้าๆกว่านี้เบรก แล้วไหลตรงๆเอาให้พ้นด้วยไม่ใช่หลบเขาจนแบบตัวเอง ระวังชนท้ายเขาเนอะเบรกไว้ถ้าไม่มั่น